อันนี้เราไปเก็บลูกบักแซวมา หรือมะกอกน้ำเนี่ยภาคอีสานเรียกบักแซวนะครับ เราเก็บมาแล้วก็เอามาล้างน้ำ ล้างน้ำเสร็จแล้วก็ไปดอง อันนี้ข้ามขั้นตอนครับ การดองก็ใส่โหลนะครับปิดอย่าให้อากาศเข้านะครับ แล้วก็ใส่น้ำเกลือเข้าไปนะครับ นี่ครับนี่เป็นการดอง อันนี้ดองใส่ไปวันนี้นะครับใหม่ๆนะครับ อันนี้ดองเมื่อวานดองไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นมะกอกน้ำดองหรือบักแซวดองนะครับ มันจะมีมาแซวบักแซวเชื่อมบักแซวแช่อิ่มบักแซวดองนะครับ อันนี้เราดองเสร็จแล้วเราจะไปแช่อิ่มนะครับ เราดองให้สัก2 วัน 3 วันก่อน2 วันก่อนนะครับ เพื่อให้เกลือมันตัดความเปรี้ยวความฝาดของบักแซวหรือมะกอกน้ำออกไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวก็เรามาดูว่าเมื่อดองเสร็จแล้ว เราก็จะไปทำการเชื่อมหรือแช่อิ่มนะครับ อันนี้ขั้นตอนการดองนะครับ เกลือเราผสมน้ำให้เค็มให้เค็มไว้เลยครับ ให้เค็มเลยนะครับ เพื่อให้กัดความฝาดความเปรี้ยวของบักแซวหรือมะกอกน้ำเนี่ยออกไปเลยนะครับ แล้วก็มาดูตอนต่อไปว่าการเชื่อมหรือการแช่อิ่มนะครับ อันนี้เราดองไว้ก่อนนะครับ ก็มาดูตอนต่อไปนะครับ ว่าเชื่อมแล้วแช่อิ่มแล้วจะออกมารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แต่ผมจะทำแบบไม่แค่เม็ดนะ แต่จะบี้เอานะครับ บี้เอาหรือมีดฝานเอานะครับ